สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแต๋น Channel นะคะ มาฝากช่องไทเกอร์โอมแล้วก็มนโอมด้วยไทเกอร์โอมเนี่ย เหมือนปล่อยปละละเลยคลิปมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวเรามาวันนี้แพ็คของนะคะวันนี้
ยังยังยัง
กินบักซีดาแดงไปด้วย ไปได้ตั้งกล้องผิดทางแล้วเจ้า
ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยจะเอาไปค่อยสวัสดีแล้วก็จะไปไว้ทางพุ้น
อ๋อสวัสดีหน้าเจ้า
เออ
อ๋อ
ไม่จะได้เอาไปแล้วมาตั้งเลยนะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้เราก็จะมา
เอาให้ป้ายืนอยู่หั่นเอา
แพ็คน้ำปลาร้า
ฮะ กำลังคิดว่าเอานี่ขึ้นมานอนนี่นะ
ด้วยช่วยกันนะคะให้ทันก่อนเที่ยงเนาะ
บักซีดาจะกินเหงือกกระพัง เหงือกกระเจ็บจะกัดบักซีดา
ไปบ้านส่งไปให้ป้าหน่อย เอาไปดาไปกันนะ ไปว่าทางนี้โกด
เหลือใจให้ฉัน
อยู่คนอยู่ข้างทางป้า
มั้งไหม ในฐานะ
ไม่ต้องไปหลาย
เป็น ความจริงตั้งจับเจือ เนี่ยเราจะให้มันกว้างขึ้น
เจ้าที่เอาพวกคนไปให้ยังเหรอ
ให้มันกว้างขึ้น
เอาไปเถอะจัดเดสันก็เอาตัวนี้
นี่จะจัดแล้ว
บ่
เนาะโอ้
อ๋อบ่
ตอนแรก
แต่ก็ว่าคือมันแคบๆสำหรับก็เลยว่าแต่ให้มันกว้างขึ้น
สวัสดีค่ะปุ๊สวยจังเลยหน้าเต็มกล้องเลยเออ
หน้าเต็มกล้องเลย
อืมแค่นานก็เต็มแล้ว
แค่หน้าของคอยเบิด เออ ไปบ้านในกดได้ไหมล่ะ
กดแล้ว
เอานั่นยังไงเนี่ย
ไปตรงนั้นน่ะแต่ถ้าจะจัดตารางก็ต้องเอาออเดอร์ไป
ไม่ได้ นั่งเรียง นั่งเรียง หันหน้า
อ่าจัดแล้วยังไม่ได้ห่อใช่ไหมเอามาเดี๋ยวจัดให้ทางนั้น
ใช่ โอเคนั่นแหละเสือบอกว่าเดี๋ยวจะทำเองเพราะว่า
อืม
ทำก็เลยรอเสือ
โอเค
ค่อยๆกัน
เหมือนเยอะนะ
หามุมนั่ง อุปกรณ์การ
เอาหน่อยวะเนี่ย
จับคนจับคน
ต้องเพิ่มไฟแล้วค่ะ
ฮะ
จะทำที่ไหนก็ช่างไฟก็ยากเหลือเกิน ยิ่งกว่า
ไอ้ป้าที่บ้าน
หาในยุคหิน
ฝากมา
นี่สอง
แดงหก
ตั้งตรงไหน
นั่นแหละตรงนั้น
ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ถ้าหกขวดถ้าหกขวดใส่กล่องนี้ใช่ไหมหกขวดอ่ะ
จ้ะ
ใช่หกขวดเซเล็ก
อืมหก
ตองบีหกขวด
หกขวด อันนี้มีคอลลาเจน
ใช้กล้องหน้าเหรอเสือ
อืมตรงหน้าเลยจะได้เห็น
อันนี้มีคอลลาเจนด้วย แดงสิบสองสิบสองใส่นี้ใช่ไหม
สิบสองสองที
เหลือใจให้ฉัน แดงสิบสอง
เอาขาดอันหนึ่ง
เสือเอาอย่างนี้ใช่ไหม
อ่านั่นแหละ
แดงหกส้มหก
ขาดอันหนึ่งปุ๊บมาเบิ้ล
หาไม่เจอ
โอ้ แดงหก
มาเบิ้ล
มันเล็กหรือมันใหญ่
นี่แหละจะตัดออกนะ
แดงหก ส้มหก ถ้าเป็นความจริง เธอ ทุกสิ่ง เธอ ร้องอะไรเลย
ป้าที่ตูดว่า
เมื่อกี้แดงหกส้มหกเขาใส่หรือยัง เขาใส่บินยังยังแดงหกส้มหกใช่ไหมเช็คของค่อยอีกทีหนึ่งนะ
จ้ะเช็คดูอีกที
อืมคุณค่อยจะสีตาแต่ค่อยก็
ไม่ได้รบกวนหน่อย
มองไม่เห็น
เข้าไปเอากล่องเล็กๆที่สุดในห้องสต็อกห้องพัก ข้างใน
แดงหกส้มหก
อยู่ข้างบนนะอยู่บนชั้นอย่างเงี้ยนะ อยู่บนชั้นเหล็ก
หก ส้มหก
ไม่ได้พิจารณาเองนะไหนเล็กสุดนะ
โทรศัพท์
อยู่ไหน
ถ้าใส่หรือยังใส่บินแล้ว
อ๋ออยู่ในกระเป๋าเหรอ
ส้มหก เดี๋ยวนี้ส้มก็ค่อนข้างนั่นนะ
โทรศัพท์ถูก
อ่าตอนนี้แดงสามส้มสามเดี๋ยวค่อยจัด
ตอนแรกพี่จำเอาโทรศัพท์พี่มานะ
จัดหกก่อน โอ้ส้มหก
เล็กได้เท่านี้เลย
น่าจะใช่แหละ
มันยังใหญ่
ส้มหก
ถูกแล้วถูกแล้วเล็กสุดแล้วเก่งมากดาด้าเก่งมากปลื้มปริ่ม
เหรอ
ฮะ
ดาด้าหยิบมาถูก
ดาด้าดาด้าเก่งยังต้องโศกเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ
อันเดียวบอก
ดาด้าเก่งต้องโศกเศร้าขนาดนั้นเลย
ปลื้มปริ่ม
ปึ้ม
อันจะก็เทพนะเมียน
อันนี้อันนี้
แดงหก ส้มหก
มันไม่ใช่ไซส์มันอันนี้ไซส์สามขวบไงคะ
อ๋อแล้วไซส์มันอยู่ไหน
ไซส์ไซส์ใหญ่เอามานี่เดี๋ยวตัดให้ค่ะ
แดงหกส้มหก
อืม
เอามาเดี๋ยวค่อยจะตัดให้เอง
เออ thank you
โอ้
มาอันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้อะไร
อันนี้จะแพ็ค
อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อันนั้นไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนั้นไม่รู้เด้อนั่นน่ะ
ฮะอันนี้คืออะไร
เออ
มันต้องวัด
อันนี้กาแฟคนนี้
จะได้พอดีเป๊ะ
อืม
ผมก็ไปขอขอดหามาให้แก โอ้ยแกทานประจำมาก
ไป
แม่จะมี แดงหกส้มหก
นี้ นี้
บับเบิ้ลละพอเนาะเหลือเยอะอยู่
เสือกล้องมันมองไม่เห็นนะ
ให้ครบทุกคนอ่ะ
เออ
อ่ะใครเป็นเลนกล้องก็ได้
เล็งแต่ตัวเอง
ส้มหก
เออ
โอ้ทำไมส้มเยอะกว่าแดงเดี๋ยวนี้
ก็จะมาตั้งให้มันต้องหา หามุมมา
ไม่ตอนแรกป้าเขานั่งตรงนั้นมันไม่มีที่ตั้ง
อืม แดงหกอ่ะเสมอเสมอ
อ่ะมันไม่ออก
ไม่ยังอีกมันนี่อ้าวติดจังเลยจ้ะ
มันไม่ออก
มันไม่ออกไปไหน
ไม่รู้มัน มันลิงไม่ถูกร่อง
ขากล้อง
เดี๋ยวจะขากล้อง
แดง
แล้วมันจะกระลิ่งยังไง
อ๋อนี่หกส้มหก
ขนาดนี้เลย
อ๋อทุกคนทุกคน
เปลี่ยนกับกล้องหลังก็ได้ทั้งนั้น
ส่วนมากเดี๋ยวนี้
กล้องหน้ามุมมันจะสั้นกว่า
แดงหกส้มหกแดงหกส้มหกนะเดี๋ยวนี้
ทำพอได้เคยทำแล้ว
เปลี่ยนกับกล้องหลัง
ทีละหกทีละหก
เออ
ก็ได้
ทีละสิบสอง
กล้องหน้ามุมจะสั้น
อืม แดงหก อ้อ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ สั่งไปเป็นเซตเป็นเซตไปเลย อย่างละหกอย่างละหก เหลือใจให้ฉัน บ้างไหม ในทาง แดงหก ค่อยหมดแต่ร้องเพลงไม่เจ้าก็เช็คของค่อยด้วยนะ <laughs> ค่อยย่านค่อยหลง
ยังไม่ได้ห่อเลยที่เราทำ
อ่า
แกงหกส้มหก
อันนี้สาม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  สามสามแยกไปก่อนดีกว่า หลายอันอยู่ สามสาม นี่เดียว
อันนี้เป็นไซส์สระหอแพ็คหกเด้อ
ขอเจน
เออ
สาม
จะแพ็คเก็บนี่แหละ
อ่ะแพ็คหกอ่ะอ่ะแพ็คใช่ไหม สามสาม สามสาม
ฮัลโหลจ้า อยู่ไหน
เสือปิ้นให้เราหน่อยสิ
อันนี้แพ็คสาม
เราจะซื้อส่งมาให้น้องชาย
แดงหกส้มหก
ให้แอร์เขาส่งให้ส่งฝากไปหาแอร์เลย
เหรอ
แอร์
ไป
อยากส่งวันนี้น่ะ ได้ไหมอ่ะ เสือ
ได้ ก็เดี๋ยวไปพร้อมกันเลย ส่งไปหาแอดมินแอร์มันก็จะส่งมาในระบบ
ส่งให้น้องชาย น้อง เคยก็ไม่ใช่พี่สะใภ้
แดงหก แดงหก แดงหกส้มหก แดงหก
เดี๋ยวพี่เสือจะ
แดงหกพระหนึ่ง
แพ็ค พระ เดี๋ยวเป็นเหรียญเนาะเป็นเหรียญพระธาตุพนมรุ่นหลวงปู่ศิลาปลุกเสก
อ่านี่
บางท่านก็บางท่านก็สั่งออเดอร์มา
อันนี้แดงหกพระหนึ่งนะนี่นะ
อ่าบางท่านสั่งออเดอร์มาแล้วก็บวกพระ
พาพาไปให้
ที่ได้รางวัลไปด้วยแต่บางท่านก็
อย่าลืม
นะไม่ได้สั่งออเดอร์มานะฮะแต่ก็ได้นะรับรางวัลจาก ที่ป้าเล่นเกมเมื่อวันนั้นนะก็ส่งให้เหมือนกันนะฮะ
พระเล่นเกมไปเล่นเกมก็ให้ไปเลย
ประมาณ
แดงหก
สิบกว่าท่าน
ไปไปกล่องเปล่าอะไรคะหกหกอ่ะหกกล่องเปล่าหกอ่า
ป้าดาเรียนอะไรมากุ๊ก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 เสือด้านหลังด้านหลังเจ้ากุ๊กกุ๊ก
คืออะไรครูครู
นั่นไง นี่ไง
โอ้ไม่ได้เปรียบกันเลย
สกอตเทป
เออนั่นแหละนี่นี่ด้านหลังเจ้านี่ด้านหลังด้านหลัง
กล่องหกหมดหรือยัง
นี่ไง
หมดแล้วป้า
มาใช่ไหม ส้มหกก็สอดไปข้างในเอาแล้วกัน ก็สอดไว้ในนี้นะ
ได้
ใจ ฉัน ไหม
แล้วทำไมมันไม่ทำไมมันหลุดเนี่ยมันมันแล้วมันไม่อยู่มันมันเป็นเหมือนเหมือน
อ๋อมาแล้วแต่ยี่ห้อ
เหรอ
อืมแต่ยี่ห้อมัน ส้มหก
ไม่ได้มันมีเล็กกว่านี้ไหมดูดียัง
ค่ะว่า
เดี๋ยวค่อยถามแอนดูก่อน
อืม ถามแอนดีกว่า
แดงหก แดงหกส้มหก อ้อที่ตั้งไว้หมดจริงๆด้วยนะ แดงหกส้มหก
อาหารป่าป้าย่ามา
อืม
อาหารป่า
มันหก มาเมื่อเช้าเริ่มมาแต่เมื่อคืน
อ้าว
เอาก็มาเห็นอยู่ในร้านผู้ใดของคอย
รุดอีกแล้ว
ผู้ใดเอาของคอยไปอ่ะ
ไม่มี นะ
เฮ้ยตอนนี้มีพระนะ เอาตอนนี้ไปก่อนก็ได้เนี่ยเดี๋ยวหลงพระ
โอเค ผมไม่ดาถูกต้องแล้วแอนตอบมาว่า ไม่มีจ้าใส่ไซส์ เอ บี ได้เลยโอเค
อะไร
กล่องเล็กสุดใส่เหรียญ
กล่องเรา กล่องเราไม่ค่อยมีไซส์เล็กเลยกล่องเรา
เจ้าพิมพ์อยู่กับเอ็นบอก ใช่ไหม เดี๋ยว
พอได้เห็น
บอกว่าให้แจ้งแอนก่อน
เห็นอะไร
เออนั่นแหละพิมพ์ในเครื่องเจ้าได้ไหมน่ะ
มันคือเอามันคืออยู่
แดงหกบวกเหรียญ
โอ้ยมหาชน
ที่เหลือเป็นคอลลาเจน
อันนี้มันมีแค่สองอัน
เออ
ปกติ